ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มรูปงาม นามว่าบรรเจิด เขาเป็นที่หมายปองของสาวๆในหมู่บ้าน แต่เขากลับเลือกแต่งงานกับชงโค หญิงสาวผู้อ่อนโยน เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน วันหนึ่ง มีหญิงสาวแปลกหน้าเดินทางมาที่หมู่บ้าน พร้อมกับข่าวลือเรื่องความงามอันเลื่องชื่อ นางมีนามว่า อรดี รูปร่างงดงาม ราวเทพธิดา ผิวพรรณผุดผ่องดั่งหิมะ ดวงตาเป็นประกาย ราวดวงดารา เมื่อบรรเจิดได้พบนาง เขาก็ตกหลุมรัก หัวปักหัวปำ ลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับชงโค บรรเจิดแอบคบหากับอรดีอย่างลับๆ เมื่อชงโครู้ความจริง นางโกรธแค้นเป็นอย่างยิ่ง ทว่ากลับแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ยังคงวางตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี คอยดูแลสามีอย่างเต็มที่ ส่วนอรดีนั้น เมื่อได้เป็นเมียน้อยแล้ว ก็ทำท่าว่าเป็นคนใจบุญสุนทาน ยามออกไปข้างนอก มักจะชวนบรรเจิด บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้เสมอ ทำให้บรรเจิดคิดว่านางเป็นหญิงที่มีจิตใจดีงาม วันหนึ่ง อรดีบอกกับบรรเจิดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยว่า พี่บรรเจิด เห็นไหมคะ ว่าพี่ชงโคใจร้ายใจบาปมากแค่ไหน เห็นคนยากลำบากก็ไม่เคยสงสาร ไม่เหมือนหนูที่พยายามช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นมาตลอด แถมพี่ชงโคยังมองหนูเหมือนเป็นศัตรูอีก ทั้งที่หนูก็ไม่เคยทำอะไรพี่เขาเลย ใจเย็นๆก่อนนะอรดี ฉันจะคุยกับชงโคเอง เธอไม่ต้องคิดมากหรอก ทว่าแม้บรรเจิดจะพูดปลอบใจแบบนั้น แต่อรดีก็ยังคงรู้สึกหวั่นใจและไม่ไว้ใจชงโคอยู่ลึกๆ อีกด้านหนึ่ง ชงโคก็เริ่มทนไม่ไหว แต่ยังคงฝืนแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทั้งที่ในใจแทบจะระเบิดด้วยความโกรธแค้น นางอรดี มารยาเก่งนักนะ มาแย่งผัวฉัน ยังจะทำตัวเป็นคนใจบุญสุนทาน แต่ที่แท้ก็เป็นแค่ผู้หญิงหน้าไหว้หนังหลอกเท่านั้นแหละ ชงโคกัดฟันกรอด พยายามข่มความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ในใจ แล้วแสร้งยิ้มทักทายอรดีอย่างเป็นมิตร เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนั่นทำให้อรดียิ่งหวาดระแวงในตัวชงโคมากขึ้นไปอีก ขณะที่บรรเจิดเองก็งุนงงกับบรรยากาศที่ตึงเครียดภายในบ้าน เขารู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลระหว่างภรรยาทั้งสอง ทว่าเขากลับไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ได้ยังไง จึงได้แต่เฝ้าสังเกตอยู่ห่างๆ หวังให้ทุกอย่างคลี่คลายไปเอง ทว่าเหตุการณ์กลับทวีความรุนแรงขึ้นทุกที เมื่อทั้งชงโคและอรดีต่างก็ไม่ยอมเปิดเผยความในใจที่แท้จริงออกมา ความหึงหวง ความเครียดแค้น ความหวาดระแวงภายในจิตใจได้ก่อตัวขึ้น และพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ มันเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอจะถูกเปิดเผย ในคืนหนึ่ง ขณะที่บรรเจิดออกไปทำธุระนอกบ้าน ชงโคกับอรดีก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันตามลำพังสองคน บรรยากาศภายในบ้านอึมครึมจนน่าอึดอัด ไม่มีใครเอ่ยปากพูดอะไรสักคำ ต่างคนต่างก็เก็บความรู้สึกเอาไว้ภายใน อรดีนั่งอยู่มุมหนึ่งของห้อง พยายามหลบสายตาของชงโค ในขณะที่ชงโคจ้องมองอรดีอย่างเครียดแค้น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความริษยาและความโกรธแค้นระคนอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้นเอง ชงโคก็เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ดูเหมือนว่าน้องอรดีจะทำตัวเป็นคนใจบุญสุนทานเหลือเกินนะคะ ชอบแจกเงินให้กับคนแปลกหน้า แถมยังชอบพาสามีฉันไปด้วย คิดจะอวดให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองเป็นคนดีงามสูงส่งกว่าฉันใช่ไหม พี่ชงโค พูดแบบนี้ได้ยังไงกันคะ หนูไม่เคยคิดจะแข่งอะไรกับพี่เลย หนูแค่อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่าก็เท่านั้นเอง ถ้าเรามีเงินเหลือ แบ่งปันเขาบ้าง ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ น้องอรดีพูดได้น่าฟังจริงๆ แต่ฉันว่าที่แท้น้องก็แค่หวังผลประโยชน์อยู่ลึกๆ ดูเหมือนว่าจะทำให้คนอื่นรักใคร่เอ็นดู แต่ที่จริงแล้วก็หวังจะเอาเงินส่วนนี้ไปให้กิ๊กชู้น้อยของตัวเองมากกว่ามั้ง พี่อย่าพูดเหลวไหลนะคะ หนูไม่มีกิ๊กหรือชู้น้อยอะไรทั้งนั้น ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ หนูก็จงรักภักดีต่อพี่บรรเจิดคนเดียว ไม่เคยคิดนอกใจแม้แต่น้อย อย่ามาทำเป็นบริสุทธิ์ใจหน่อยเลยนะ ไม่ต้องมาปกปิดความจริงอะไรทั้งนั้น ถ้าน้องไม่มีชู้ แล้วนี่ภาพอะไรกัน ชงโคปาภาพถ่ายใบหนึ่งไปที่ตรงหน้าของอรดี ซึ่งเป็นภาพที่อรดีกำลังยืนกอดกับชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่ที่ริมน้ำ ดูสนิทสนมกันมาก อรดีตกใจจนตัวสั่น เธอหน้าซีดเผือด มือไม้สั่น นี่มัน ไม่ต้องมาแก้ตัวให้เสียเวลา พอแล้วกับคำโกหก ตอนนี้ความจริงปรากฏแล้ว น้องอรดีคนสวยผู้ใจบุญสุนทาน ที่แท้ก็เป็นแค่ผู้หญิงหลายใจ ไม่ ไม่จริงนะ นั่นไม่ใช่ ทันใดนั้น บรรเจิดก็กลับมาถึงบ้านพอดี เขาได้ยินเสียงตะโกนของทั้งสองคนออกมาจากหน้าต่างและประตู จึงรีบวิ่งเข้าไปข้างใน แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นภาพถ่ายในมือของอรดี นี่มันอะไรกัน อรดี นี่เธอ อรดีมองหน้าบรรเจิดอย่างสิ้นหวัง ก่อนจะทรุดลงกับพื้นร้องไห้โฮ ในขณะที่ชงโคยืนมองอยู่อย่างสะใจ อรดี เธออธิบายมาสิว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นมันใครกัน ทำไมเธอถึงกอดเขาได้ลืมตัวขนาดนั้น ไม่ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ฉันขอสาบานว่าฉันไม่เคยคิดนอกใจคุณเลย คนในภาพนั่นเป็นแค่ แต่ก่อนที่อรดีจะอธิบายอะไรต่อ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของชงโคก็ดังขึ้น เธอทำท่าเหมือนคนสมเพชและพูดเสียงเย็นชา ดูเหมือนว่าความจริงจะชัดเจนแล้วนะคะ คุณบรรเจิด คุณคิดว่าคนอย่างนี้จะพูดความจริงกับเราอีกหรือคะ ดูเหมือนว่าการแกล้งทำเป็นคนดี แกล้งทำเป็นคนใจบุญ ทั้งหมดนี่ก็แค่หน้ากาก ไว้ใช้ปกปิดตัวตนที่แท้จริงก็เท่านั้นเอง บรรเจิดได้แต่มองใบหน้าที่ร่ำไห้ของอรดี ก่อนจะเดินหนีออกจากบ้านไปด้วยความผิดหวังและสับสน ทิ้งให้อรดีนั่งสะอึกสะอื้นคนเดียวในห้องนั้น ด้วยสีหน้าที่แสนจะเจ็บปวด ขณะที่ชงโคเดินยิ้มออกจากห้องไป พร้อมกับคำพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ขอบใจมากนะ นางอรดี ที่ทำให้ฉันรู้ว่า ใครกันแน่ ที่เป็นคนใจบาปที่แท้จริง <laughs> แล้วเธอก็ปิดประตูห้องเสียงดังปั้ง ทิ้งไว้แต่ความมืดมิด และเสียงสะอื้นของอรดีที่กำลังอธิษฐานขอความเป็นธรรมจากสวรรค์ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บรรเจิดก็ออกจากบ้านไปอย่างไร้จุดหมาย เขารู้สึกสับสน เจ็บปวด และผิดหวังกับสิ่งที่ค้นพบ ไม่อยากเชื่อว่าอรดีที่เขารักและไว้ใจ จะมาทำกับเขาแบบนี้ ส่วนอรดีหลังจากที่ร้องไห้จนตัวโยนอยู่ในห้อง ก็ค่อยๆลุกขึ้น ด้วยสีหน้ามองเศร้า เธอมองภาพถ่ายในมือตัวเองอีกครั้ง ก่อนจะกัดริมฝีปากด้วยความเจ็บปวด ต้องมีใครสักคนส่งรูปนี้มาให้พี่ชงโคแน่ๆ แต่จะเป็นใครกัน หรือว่า ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น อรดีสะดุ้ง ก่อนจะเดินไปเปิดประตูอย่างระแวดระวัง และแล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าคนที่มาเยือนคือชายหนุ่มในภาพนั่นเอง เขายิ้มให้อรดีอย่างอ่อนโยน สวัสดีอรดี พี่ภูมิ พี่มาได้ยังไง แล้วรูปนี่ พี่มีเรื่องจะสารภาพกับน้อง จริงๆแล้วพี่เองที่เป็นคนส่งรูปนั้นให้ชงโค ทำไมพี่ถึงทำแบบนั้น พี่รู้ไหมว่ามันทำให้น้องเดือดร้อนมากขนาดไหน พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ พี่แค่อยากเปิดเผยความจริงบางอย่างเกี่ยวกับชงโค ให้บรรเจิดได้รู้ก็เท่านั้นเอง อรดีขมวดคิ้วสงสัย ก่อนจะเชื้อเชิญพี่ชายให้เข้าไปในบ้าน เพื่อฟังเรื่องราวทั้งหมด ในขณะเดียวกัน บรรเจิดที่เดินทางออกจากบ้านมานาน ก็บังเอิญได้พบกับนายทหารคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าแก่ของเขาเองในวัยเด็ก อ้าวบรรเจิด นั่นนายใช่ไหม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีครับพี่วิทย์ ผมเองก็งงๆอยู่ มีปัญหาชีวิตนิดหน่อยครับ อ้าว เกี่ยวกับผู้หญิงสองคนที่บ้านนายสินะ ฉันได้ยินเรื่องมาคร่าวๆบ้างแล้ว บรรเจิดแปลกใจ ที่วิทย์รู้เรื่องของตน แต่ก็พยักหน้ารับอย่างหมดเรี่ยวแรง บรรเจิด สิ่งที่นายเห็น บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดก็ได้นะ บางครั้งเราก็ตัดสินคนผิด เพราะหลงเชื่อสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า พี่หมายความว่าอย่างไงครับ เอาเป็นว่าให้ฉันเล่าเรื่องที่ฉันรู้เกี่ยวกับชงโคให้ฟังดีกว่า แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีก็แล้วกัน แล้ววิทย์ก็เล่าความจริงบางอย่างให้บรรเจิดฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน และมันก็ทำให้เขาอึ้งและตกใจจนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ด้านอรดี เมื่อได้ฟังเรื่องราวจากปากของภูมิ ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของเธอเอง ทุกอย่างที่ปรากฏออกมาทำให้หลายสิ่งที่เข้าใจผิดมาโดยตลอดกระจ่างชัดขึ้น และเธอก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของชงโคมากขึ้นไปอีก ขณะที่ชงโคกำลังนั่งยิ้มมองกระจกอยู่ในห้องนอน พร้อมกับชมความงามของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ <laughs> ในที่สุด ฉันก็ชนะแล้ว บรรเจิดจะต้องเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น <laughs> คนอย่างอรดีไม่มีวันเทียบฉันได้หรอก ทว่าแล้ว เสียงพูดคุยจากหน้าบ้านก็ทำให้ชงโคสะดุ้ง เธอค่อยๆย่องมองผ่านม่านหน้าต่าง แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าบรรเจิดกลับมาแล้ว แถมยังมาพร้อมกับนายทหารคนหนึ่งที่เธอจำได้ว่านั่นคือวิทย์ คนรักเก่าของเธอนั่นเอง ไม่จริง วิทย์มาทำอะไรที่นี่ แล้วทำไมต้องมากับบรรเจิดด้วย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอมองเห็นวิทย์กำลังส่งเอกสารบางอย่างให้บรรเจิดดู สีหน้าของบรรเจิดเปลี่ยนเป็นตกใจและไม่อยากเชื่อ ก่อนจะหันมามองหน้าต่างที่ชงโคยืนแอบมองอยู่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและสับสนอย่างที่สุด แล้วเสียงเปิดประตูบ้านก็ดังขึ้น ชงโคตกใจจนตัวสั่น เมื่อเห็นบรรเจิดและวิทย์เดินเข้ามาในบ้าน นางรีบวิ่งไปต้อนรับทั้งสองด้วยสีหน้าประมา พยายามทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณบรรเจิด คุณกลับมาแล้วเหรอคะ อ้าว แล้วนี่คุณวิทย์หรือเปล่าคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ชงโค เธอคงรู้แล้วสินะ ว่าทำไมพวกเราถึงกลับมา อะไรเหรอคะ หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ มีอะไรหรือเปล่า เอกสารนี่ไง ที่เธอปกปิดความจริงมาโดยตลอด ในนั้นมันเขียนไว้หมดแล้ว เรื่องที่เธอกับวิทย์เคยคบหากัน และยังทิ้งลูกชายเอาไว้กับเขาด้วย แถมเด็กคนนั้นตอนนี้ก็ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาล เธอจะปฏิเสธอีกหรือไง ชงโคอึ้งไปทันที สีหน้าของนางซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัด กำลังจะพูดอะไรสักอย่าง แต่วิทย์ก็พูดขัดขึ้นมาก่อน ชงโค เลิกปิดบังความจริงได้แล้ว ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า คนอย่างเธอจะลงทุนทำร้ายจิตใจอรดีได้ถึงขนาดนี้ ทั้งที่ความจริงแล้ว เธอเองต่างหากที่ทำผิดและทิ้งลูกชายตัวเองเอาไว้ หยุดนะ อย่ามาหาเรื่องฉัน แต่ว่า DNA ตรงกันนะคะพี่ชงโค อย่าปฏิเสธความจริงอีกเลย ในเมื่อหลักฐานมันชัดซะขนาดนี้ ชงโคมองหน้าทั้งสามคนที่จ้องมาที่ตน สลับกับมองเอกสารในมือ นางขบกรามแน่นด้วยความโกรธก่อนจะระเบิดอารมณ์ออกมา ใช่ ฉันทำผิดไปแล้ว พอใจหรือยัง ฉันทิ้งลูกนั่นไว้กับวิทย์ เพราะไม่อยากให้มาขวางความรักความสุขของฉันกับบรรเจิด ส่วนเรื่องนางอรดี ฉันก็แค่อยากกำจัดมันให้พ้นเท่านั้น ผู้หญิงอย่างเธอ มันสู้ฉันไม่ได้หรอก ทุกคนมองชงโคด้วยสายตาผิดหวังและไม่อยากเชื่อ โดยเฉพาะบรรเจิดที่ผิดหวังที่สุด ที่ผู้หญิงที่เขารัก และเชื่อใจมาตลอด กลับทำกับเขาและอรดีได้ถึงขนาดนี้ ชงโค ผมไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะ บรรเจิด อย่าทิ้งฉันไปนะ เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ ฉันจะเปลี่ยนตัวเองใหม่นะ คงไม่ได้แล้วล่ะชงโค ผมตัดสินใจแล้ว เราเลิกกันเถอะ ความสัมพันธ์ของเราคงไปต่อไม่ได้อีกแล้วนะ พี่บรรเจิด ถ้าเป็นแบบนี้ พวกเราจะไปหาหมอด้วยกัน แล้วก็ช่วยชีวิตเด็กน้อยคนนั้นกันเถอะค่ะ พี่วิทย์ ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้ความจริงปรากฏ เรารีบไปช่วยเด็กน้อยคนนั้นกันเถอะ แล้วทั้งสามคนก็เดินออกจากบ้านไป แต่ชงโคกลับวิ่งตาม มากอดขาบรรเจิดเอาไว้ อย่าทิ้งฉันไป บรรเจิด ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว อย่าทำแบบนี้กับฉันเลย พอกันทีชงโค ฉันไม่มีวันให้อภัยเธออีกแล้ว อย่ามายุ่งกับชีวิตฉัน ออกไป แล้วบรรเจิดก็เดินจากไป ทิ้งให้ชงโคนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ที่พื้น ด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง ผลแห่งการกระทำชั่วร้ายของตัวเอง ในที่สุดก็ส่งผลให้ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุด ทางด้านบรรเจิดและอรดี รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลกับวิทย์เพื่อไปดูอาการของเด็กน้อย หวังว่าพวกเขาจะไปทันเวลาและช่วยชีวิตเด็กน้อยคนนั้นเอาไว้ได้ บรรเจิดอรดีและวิทย์รีบเดินทางมาถึงโรงพยาบาล พวกเขาก็วิ่งตรงไปยังห้องผู้ป่วยของเด็กน้อย ลูกชายของวิทย์และชงโค เด็กน้อยนอนนิ่งอยู่บนเตียง ใบหน้าซีดเซียว หายใจรวยริน หมอครับ ลูกผมเป็นยังไงบ้างครับ เขาจะรอดไหม เราพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ แต่อาการของเด็กค่อนข้างวิกฤต เนื่องจากป่วยมานาน จนร่างกายอ่อนแอ ตอนนี้ก็ต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง หวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์นะครับ วิทย์และบรรเจิดต่างคุกเข่าลงอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมอบชีวิตใหม่ให้แก่เด็กน้อย ส่วนอรดีก็โอบกอดปลอบใจเขาทั้งสองคน และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เด็กน้อยลืมตาขึ้น และหายใจได้ปกติ วิทย์และบรรเจิดต่างก็ดีใจ กอดเด็กน้อยด้วยน้ำตานองหน้า ลูกพ่อ เป็นยังไงบ้างลูก ผมไม่เป็นไร ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยผม แล้วแม่ล่ะครับ แม่อยู่ไหน ทุกคนมองหน้ากันอย่างเศร้าสร้อย ไม่รู้จะตอบยังไง แต่แล้วอรดีก็กุมมือหนูน้อยเอาไว้แน่น แล้วก็พูดขึ้นว่า ตอนนี้หนูมีพ่อมีป้า และมีลุงแล้ว พวกเราจะคอยดูแลหนู สัญญานะ ว่าจะหายป่วยแล้วกลับมาเป็นเด็กแข็งแรงให้ได้ ขอบคุณครับป้าอรดี หนูสัญญา หนูจะต้องหาย และโตมาเป็นคนดีให้ได้ ทุกคนยิ้มให้กัน ก่อนจะสวมกอดกันเป็นวงล้อม รอบเด็กน้อย อบอวลไปด้วยความรักและความหวัง ราวกับครอบครัวใหม่ที่สมบูรณ์แบบ ในขณะเดียวกันที่บ้านของชงโค เธอนั่งซึมเศร้ากับชะตากรรมอันขมขื่น น้ำตาแห่งความเสียใจอาบแก้มเมื่อนึกถึงความผิดพลาดที่ทำลงไป ทันใดนั้นกลิ่นไหม้ก็โชยมาเตะจมูก ชงโคมองไปรอบๆบ้านอย่างตกใจ เปลวไฟลุกลามเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ทว่ามันกำลังเผาทุกสิ่งให้มอดไหม้ ชงโคตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน นางพยายามวิ่งหนีออกมาจากบ้าน แต่คานไม้ที่ลุกไหม้หล่นลงมาขวางทางเอาไว้ ชงโคถูกกักอยู่ท่ามกลางกองเพลิงที่ลุกลามไปทั่วบ้าน ท้ายที่สุดทุกอย่างก็พังทลายลง ถล่มลงมาทับร่างของชงโคจนมิดหาย เหลือเพียงซากเถ้าถ่านที่มอดไหม้ กฎแห่งกรรมไม่เคยละเว้นใครทั้งนั้น ดังนั้นจงทำความดีละเว้นความชั่ว รักษาความจริงใจต่อกัน และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เพื่อความสงบสุขที่ยั่งยืนของทุกชีวิต จบบริบูรณ์